สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งเช่นเดิมนะคะ กับช่อง Darty 6924 Channel นะคะ วันนี้ค่ะเราก็มาพบกันเหมือนเดิมนะคะ ใน คลิป EP นี้นะคะ ก็จะเป็นคลิป random นะคะ ในหัวข้อที่ว่าเมื่อคุณเงียบคุณเฉยๆ เขารู้สึกยังไงนะคะ มันไปสะเทือนต่อมอะไรของเขาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ เมื่อคุณเงียบไปเลยเนี่ยนะคะ เขาจะมีความรู้สึกยังไงบ้างเนาะ กับความสัมพันธ์ที่แบบอยู่ดีๆคุณก็เงียบไป หรือบางท่านอาจจะแบบว่าเจอเรื่องราว บางเรื่องราวที่อาจจะเคยทะเลาะกัน หรืออาจจะแบบ มีเรื่องให้ไม่ค่อยเคลียร์ใจอะไรกันหรือเปล่า แล้วอยู่ดีๆอะค่ะ คุณก็เงียบไปเนาะ ทีนี้พอคุณเงียบไปเนี่ย เขาอะรู้สึกยังไงบ้างนะคะเนาะ เดี๋ยวแม่หมอนะคะ ฝากนิดนึงนะคะ ก็คือก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยเนาะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ ที่แม่หมอตั้งใจนำมาเสนอกับทุกคนทุกท่าน ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกันในช่องนี้นะจ๊ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังในช่องของแม่หมอด้วยนะคะ ก็เป็นการอ่านไพ่แบบภาพรวมเนาะนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงคนใดคนหนึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นได้นะคะ รับชมเพื่อความบันเทิง รับชมเพื่อเป็นไกด์ไลน์ก็แล้วกันนะจ๊ะ เอาตามนี้เลยเนอะนะคะ ทีนี้เดี๋ยวแม่หมอขอมาดูนะคะ ขอดูพลังงานของคุณคนที่เข้ามาฟังในคลิปนี้หน่อยนะคะ ว่าถ้าหากคุณคนไหนเนี่ยมีความรู้สึกว่าคลิปนี้น่าจะเป็นเรื่องราวของฉันนี่แหละฉันขอกดเข้ามาฟังหน่อยซิจะเป็นยังไงนะคะ ส่วนบางท่านที่เข้ามาแล้วเนี่ยเห็นหัวข้อแล้วอาจจะแบบ ฉันก็ไม่ได้เงียบนะ ก็กดเลื่อนผ่านได้เลยนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าในโมเมนต์ชีวิตของคุณตอนนี้เนี่ยคุณก็ไม่ได้เงียบหายไปไหนอะก็คุยกันปกติอันนี้เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ แต่คลิปนี้นะคะก็คือเป็นคลิปสำหรับคนที่แบบว่ามีเรื่องของการเงียบหายกันไปอะไรเงี้ยว่าแบบเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณนิ่งคุณนิ่งคุณเงียบคุณหายไปเลยหรือคุณเงียบไปเลยเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไง นะคะคุณคนที่เข้ามาฟังในคลิปนี้ นะคะ แสดงว่านะคะอันนี้แม่หมอมองว่าคุณอาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าอาจจะมีเรื่องราวนะคะ อาจจะมีเรื่องราวอะไรกันหรือเปล่านะคะ จึงทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะคะ มีความรู้สึกคุณอยากจะเงียบๆเนอะคุณมีความรู้สึกแบบ มันไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะเนาะมีการซึมการเหงานะคะ หรือการที่แบบว่าเสียดายกับสิ่งที่ มันเกิดขึ้นไปแล้ว แล้วมันอาจจะแก้ไขไม่ได้ หรืออาจจะยังไม่ถูก หรือว่ายังไม่ได้ถูกรับการแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็เลยอาจจะเป็นฝ่ายที่มีความรู้สึกว่าฉัน ด้วยสภาวะอารมณ์ด้วยสภาวะ energy ที่ฉันเจอณตอนเนี้ยฉันมีความรู้สึกหดหู่ใจเนาะมันมีความรู้สึกหมดหวังอะไรบางอย่างด้วยเหมือนกันนะคะกับ energy ของท่านที่เข้ามานะคะไพ่ Lover มาเลยนะคะไพ่ The Love นะคะไพ่ The Lover เนี่ยนะคะก็คงต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยอาจจะมีคนกลางหรือเปล่านะคะอาจจะมีคนกลางมานะคะเราทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันมีเรื่องราวบางเรื่องราวที่คุณเองเนี่ยก็อยากที่จะไม่อยากจะพูดอะไรเยอะอะ เหมือนกับแบบ ยังไม่อยากจะได้รับ การที่แบบคำพูดเดิมๆที่ยังคงทำให้เราเนี่ยยังคงเสียใจอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะแล้วก็เป็นไพ่ใบนี้นะคะไพ่ The Sun เนาะ ไพ่ The Sun ขึ้นมาเนี่ยนะคะใน3ใบเนี้ย energy ของคุณคนที่เข้ามาเนี่ยแม่หมอมองว่านะคะอาจจะมีเรื่องของการที่กำลังตัดสินใจ กำลังคิดวกวนทบทวนวนเวียนอยู่กับความรักความสัมพันธ์ของคุณ ในครั้งนี้นะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้อาจจะมีความรู้สึกแบบ มันไม่น่าเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อยากจะเจอกับเรื่องราวอะไรใหม่ๆเนาะบางครั้งการเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันก็ดีแหละแต่คุณอาจจะยังมีความรู้สึกแบบว่าถ้ามันยังเจอไม่ดีพอฉันก็ไม่เอาเนาะกับอีกบางท่านที่ได้เข้ามาแล้วได้ไพ่3ใบนี้เนี่ยนะคะแม่หมอมองจากหน้าไพ่อะนะคะ energy ของคนที่เข้ามานะคะสำหรับบางท่านที่อาจจะมีความรู้สึกแบบ ในเมื่ออันเก่าอ่ะฉันอยากจะ move on แล้วล่ะฉันก็ไม่อยากจะอะไรด้วยแล้วมีความรู้สึกแบบเซ็งเบื่อหน่ายเนาะเซ็งเบื่อหน่ายที่จะไปแบบ ไปจัดการกับความรู้สึกเดิมๆซ้ำๆซากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ถ้าเจอใหม่นะคะหรือมีการเริ่มต้นใหม่อาจจะเป็นคนเก่านี่แหละแต่อาจจะมีการเคลียร์อะไรกันเกิดขึ้นอาจจะมีการเคลียร์อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆคุณก็มีความรู้สึกอ่ะ ให้โอกาส นะคะมีโอกาสที่จะเจอคนใหม่เข้ามาด้วยนะคะสำหรับท่านที่เข้ามาฟังในคลิปนี้เนาะนะ มาดูต่อกันไปซิว่าแล้วเขาจะรู้สึกยังไงเขารู้สึกบ้างไหมเนี่ยนะคะว่าคุณเป็นแบบนี้แบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวแม่หมอดูไพ่ให้นะคะเขาจะรู้สึกยังไงนะคะเขาก็แบบอยากจะคุยกับคุณเนาะแต่เนื่องด้วยแบบเขาเห็นคุณเงียบอ่ะเขาก็เลยเคารพสิทธิเคารพความรู้สึกของคุณนะคะเคารพความรู้สึกของคุณเขาก็อยากที่จะเคลียร์เนาะอยากจะเคลียร์อยากที่จะ พูดคุยนะคะ ปรับความเข้าใจแล้วก็ ทำไมล่ะทำไมถึงเงียบไปล่ะอะไรอย่างเงี้ยมีเรื่องครอบครัวหรือเปล่าเนาะมีเรื่องครอบครัวให้กังวลใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะจากหน้าไพ่เนี่ยขึ้นมาในลักษณะแบบนี้เลยนะแล้วก็เขารู้สึกยังไงเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะกลับไปคุยอยากจะกลับมาเคลียร์หรืออยากจะทักอยากจะหาอยากจะถามเนาะมีความรู้สึกอยากทักหา นะคะว่าเป็นอะไรไปหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เขาดูใจจดใจจ่ออยู่กับเรื่องบางเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะณช่วงนี้เนี่ยเนาะนะคะเขาเรียกว่ามีพรสวรรค์หรือกำลังฝึกฝนอะไรบางอย่างอยู่นะ energy ของเขาเองเนี่ยเนาะเขาก็มีความรู้สึกแบบ เขาก็ทำมันเต็มที่แล้วเนาะ จากหน้าไพ่อันนี้ที่ขึ้นเนี่ยเขามีความรู้สึกแบบเขาก็ทำทุกอย่างเขาทำกับคุณน่ะคือตอนนี้ความรู้สึกของเขาอะนะคะเขามีความรู้สึกว่าเขาก็ทำทุกอย่างแล้วนะ แต่ว่าแบบ ทำไมถึงยังไม่โอเคหรอทั้งที่เขาก็ตอนนี้พลังงาน energy ของเขาเนี่ยที่แม่หมอมองเนี่ยนะคะคุณคนนี้นะคะถ้าอยู่ดีเนี่ยคุณแบบเงียบไปอ่ะเงียบไปแล้วเขารู้สึกยังไงเนาะเขาก็รู้สึกอยากจะปรับปรุงแล้วก็พัฒนา ความสัมพันธ์ตรงนี้ให้มันดีที่สุด ให้มันดีที่สุดนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะมีเรื่องของการที่แบบอยากจะแชทหาเนาะอยากจะ เขาเรียกอะไรนะเก็บความทรงจำนะคะก็มีเรื่องของสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำกับเขาอะไม่ว่าจะเป็นการไปเดทกันนะคะการไปพูดคุยการไปไหนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นโมเมนต์มันเป็นความรู้สึกที่แบบเขายังจำภาพตรงนั้นได้อยู่แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ บางครั้งเนี่ย ความชัดเจนบางอย่างนะคะมันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันคลุมเครือได้นะ อะไรที่เรามีความรู้สึกเราอยากจะชัดเจนเนาะแล้วก็มีความรู้สึกแบบเขารู้สึกเศร้ามากเลยนะคะไพ่ใบนี้คือการหนีไม่พ้นเห็นไหมคะ เขามีความรู้สึกว่าจะจบกันแล้วหรอหรือคุณคิดที่จะ move on ออกจากเขาหรือเปล่า นะคะหรือคุณเองเนี่ยคิดที่จะ move on ออกจากเขาหรือเปล่าหรือว่าคุณเองเนี่ย เป็นอะไรไปหรออะไรอย่างเงี้ยเขามีความกังวลใจอยู่พอสมควรนะคะเขามีความกังวลใจอยู่พอสมควรเนาะแล้วก็มีความรู้สึกว่า เหมือนรักครั้งเนี้ยหรือความสัมพันธ์คุณกับเขาครั้งเนี้ยมันจะจบแล้วจริงหรอบางท่านถึงขั้นขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะบางท่านอาจจะรอปาฏิหาริย์บางอย่างเนาะที่แบบว่าไม่อยากจะจบจากคุณเลยอะไม่อยากจะยุติความสัมพันธ์กับคุณเลยนะอยากจะมีความรู้สึกดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากจะกลับมาเป็นความรู้สึกดีๆคุยกันแบบแฮปปี้เหมือนเดิมจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ก็มีความรู้สึกแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะอุปสรรคหรือเขาต้องแก้ไขสถานการณ์ตรงหน้าเขาก่อนนะเขาก็มีเรื่องนะ เขามีเรื่องวุ่นวายใจพอสมควรเขามีเรื่องที่เขาจะต้องได้จัดการเหมือนกัน นะคะจากหน้าไพ่ตรงนี้แม่หมอมองแบบนี้นะมองว่าตัวเขาเองอ่ะเขาก็มีเรื่องอ่ะที่จะต้องได้จัดการนะคะไม่ว่าจะเป็น เรื่องของเรื่องการงานเรื่องส่วนตัวของเขาเองหรือแม้กระทั่งเรื่องของครอบครัวของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขารู้สึกยังไงถ้าเกิดคุณเงียบหายไปนะก็มีความรู้สึกแบบ ถ้าเรียกอะไรคะอยากจะเจรจาอยากจะตกลงอยากจะต่อรองเนาะนะคะมันมีความรู้สึกแบบ เอาอะไรมาแลกดีไหมทำยังไงก็ได้ที่มันจะต้องได้คุณกลับมาแล้วก็มีความรู้สึกแบบบางทีเขาก็ไม่สบายใจอ่ะเขาไม่สบายใจกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแบบนี้มันดูร้อนๆรุ่มมันดูอึมครึมมันดูเหมือนจะจบกันแล้วเลยอ่ะมันดูเหมือนความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีโอกาสที่มันจะยุติหรือเปล่านะคะเนาะพลัง energy ของเขาอ่ะเยอะพอสมควรนะกับเรื่องของการมาง้อคุณหรือเปล่า นะคะหรือว่าเขาก็มีความรู้สึกแบบ เขาก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วข้อตกลงไม่เป็นไปตามข้อตกลงนะคะคำพูดคำจาการสัญญานะคะคุณเองอาจจะมีเรื่องของคำสัญญาอะไรกับเขาหรือเปล่านะคะแล้วก็มีความรู้สึกแบบ โอ๊ยมันไม่ค่อยได้ดั่งใจเลยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะมีแบบประมาณแบบโมเมนต์นี้เข้ามาเนาะ เดี๋ยวแม่หมอเอา Oracle อีกใบหนึ่งนะ แล้วก็ดูซิว่านะคะเขา พร้อมที่จะทักมาหาคุณไหมอะ เมื่อเรารู้ความรู้สึกของเขาไปแล้วเขาพร้อมที่จะทักมาหานะเขาพร้อมนะ นะคะเขาพร้อมเขาพยายามจัดการอะไรบางอย่างอยู่เขาพยายามจัดการอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกันนะคะ พร้อมที่จะกลับมาเคลียร์นะคะโอ้โหเห็นไหมไพ่อันนี้คือแบบ นะอันนี้คือส่งพัสดุอันนี้รับพัสดุแล้วแม่เจ้า เป็นไงคะคือแบบว่าเขา พร้อมที่จะกลับมาคุยพร้อมที่จะกลับมาเคลียร์แล้วก็เขากำลังส่งในเรื่องของความรู้สึกดีๆกลับมาหาคุณเนาะเขาอยากจะให้คุณเนี่ยได้รับรู้เกี่ยวข้องกับในเรื่องของความรู้สึกดีๆที่เขาอะก็ไม่อยากจะเสียคุณไปเขาก็อยากจะสานความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย แบบถ้ามีโอกาสเป็นไปได้อะนะคะก็ขอโอกาสอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากจะให้คุณรู้แหละว่าเขาก็รู้สึกไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้เนาะ อ่ะโอเคจบไปนะคะสำหรับคลิป random คลิปนี้เนาะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในคลิป EP ต่อๆไปเนาะสำหรับวันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า